ว่าจังใดแล้วน้องปลาเฮาเรื่องเฮือนเรื่องซานบาดนี้สิได้คืบหน้าไปต่อบ่
ใหม่ๆ
แม่น
มื้อใดแล้วเพิ่นเฮ็ดต่อบาดนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นสร้างเฮ็ดจักคนละบาดนี้
สอง
สองคน สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่าวสุขอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ทางบ่าวสุขจะมาถามเรื่องราว ทางเฮือนของน้องปลาว่าเพิ่นจะคืบหน้าบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นพอสำนี้ว่าซั่นเนาะ ทางบ่าวสุขจะเข้าไปถามนำ ทางน้องปลาเฮาซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคบ่จักษาเสียเวลาทางบ่าวสุขจะเข้าไปทักทายสบายดีและก็ถามเรื่องราวรายละเอียดกับน้องปลาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมากะ ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มาถ่ายภาพบรรยากาศทางเฮือนน้องปลา ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเฮือนน้องปลา จะคืบหน้าไปต่ออีกบ่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่สุขก็ยังบ่ได้ฮู้เรื่องราวรายละเอียดเนาะทางพ่อใหญ่ พอปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะได้ถาม เรื่องราว ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน อีกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ดินบล็อกก็ มาเป็นทีมห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะกองเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะกะเมื่อก่อนเพิ่นแก่ บล็อกมากับป้าพี่น้องเอ้ย รถคาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอ้าโตสงสัยนัก ดินบล็อกว่าซั่นเนาะก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกลงมาดินมันก็บวมแน่น้อยนึงว่าซั่นเนาะ มันก็เลย ทำให้ ดินโลมได้พี่น้องเอ้ยเนาะว้าโต โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะได้เข้าไปถาม เรื่องราวกับน้องปลาซะก่อนทางน้องปลาเฮาฮู้อยู่บ่เนาะเนาะรายละเอียดทางบ้านเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย น้องปลากินหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีป้าลุงเด้อทางน้องปลาเฮาก็ได้
สบายดี
ปลาได้ขนมมาจากไสเด้บาดนี้กิน
จากป่าบุญบ้านป่า
บาบุญบ้านป่า อืม
น้องเอ้ย
ก็คือบาบุญบ้านโคกคือกันเนาะ <laughs> คนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
อ้าวกินหยังเด้เอิ้นหน่อยกว่า
โอ้ยสบายดีกินขนมเด้
เด้อเอ้ยกินขนมพี่น้องเนาะ
อ
อืม บ้าบ้านน้องปลาเขาคือไขประตูจึงปึงอยู่แทะบาทนี่
น้องปลา
อืม
โอ้
ขายอย่างออกมาที่นี่
อ่า
ปูนเด้อน่ะทางในน่ะปูนเห็นบ่
นี่ นี่ปูนบ่น่ะ
แม่น
อ่าเนาะ
มีปูนมีบล็อกนี่พี่น้องเอ้ย มาใหม่ๆ
ว่าจังใดได้น้องปลาเฮาเรื่องเฮือนเรื่องซานบัดนี้สิได้คืบหน้าไปต่อบ่
แม่น
มื้อใดแล้วเพิ่นเฮ็ดต่อบาดนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่น
โดย
โอ
ทางผู้ให้ญ่อีกบ่เฮ็ด
แม่น
อ่าทางผู้ใหญ่ได้มาคืบหน้าต่อบาดนี้
โดย
สร้างเฮ็ดจักคนละบาดนี้
สอง
สองคนบาดนี้
อ้าว
เฮ็ดอันใด
รถ
เพิ่นเฮ็ดกับไผบัดนี้
เฮ็ดเพราะเอื้อยมวย
กับ
อืม
พ่อเอื้อยมวย
โดย
เพิ่นก็หน่อยแท้ลูก
มาเฮ็ดสองคน
เอาก็เพิ่นบ่มีเนาะ
เพิ่นหับประมูลแม่นหมดเลยบาดนี้ แล้วเลย
โดย
โอ้แปลว่าทางพ่อใหญ่กับพ่อน้องมวยนี่มาเฮ็ดนี่บ่ได้ว่าขันนั่นขันนี่บาดนี้ บ่เฮ็ดแล้วเลยบาดนี้
แม่น
โอ้เขาว่าเฮือนก็แปลว่าร่างจริงขึ้นอยู่นะบัดนี้เนาะ
เฮ็ด แม่นเฮ็ดแบบสำเร็จเลย
เนาะบ่
แต่ว่าบ่มีบ่มีคนงานไผก็ดำให้ดำนาสิบ่
โดย
อืมบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านน้องปลาคืบหน้าไปต่อแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ อ่า
ยัง
ทาง
ทาง
เดียวยัง
ทาง
เอฟ ซี เฮาก็เป็น
ทาง
ยับ
ห่วง
ห้องครัว
เข้ามาพี่
ทางห้องครัวเพิ่นเนาะ
ข้อยให้เจ้าแดดหั้นนะ
โอ
แม่น้ เมื่อก่อนก็ เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายคู่หลายคนว่าบ้านน้องปลา
เพิ่นใส่ผ้าถุงได้บัดนี้
อืม
มันแดดแล้วก็เราเบิ่งยาก
หยุดละบ่ว่าซั่นเด้บาดนี้น้องปลาออกปากมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงทางน้องปลาเฮาเนาะก็คือว่าทางพ่อใหญ่เฮากับพ่อน้องหมวยได้มาคืบหน้า ก็คือมื้ออื่นบ่
โดย
มื้ออื่นมาเฮ็ดแท้แน่นอน พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว
กินโลด
อืมกิน
บ่ว่าแล้ว
เนาะพี่น้อง
คือใส่ผ้าถุง คือใส่สิ้น
คือใส่สิทธิ์
<laughs> อืม
อยากใส่
เนาะ
แต่เก่าคือใส่ส่ง
โอ้เมืองนี้ข่อยสิแขกชงข่อยเปียกได้เนี่ยข่อยย่างลงน้ำ
บ่ อื
จับกล้องให้เบาเสียงแล้วก็ลงย่างลงลงน้ำ
ม
อืมเบิ่งบ่กล้าบ่
จับอยู่น้ำรู้แหละ
น้ำอยู่ใช้น้ำนะ
อยู่ตรงนั้น
อืม
ส่งหน่อยไหม้กับบาดปาก
มันไม่คม
นะ
เขาทำไม้บวงไว้นะ
<laughs> อืม
บวงบ่
เด้น่ะน่ะในถ้วยน่ะ
อืม
เนาะ
อะไรพวกนี้
มีแต่แซ่บแต่นัว
อืม
กินจะบ่มีว่องไวอะ
อันนี้สิเฮ็ดอันนี้น่ะสิเฮ็ดเรือนครัวบ่น้องปลา
โดย
เรื่องครัวกับห้องน้ำได้เพิ่นว่าซั่นเด้เนาะแม่น้บ่
โอ
แม่น
โอ้ทางนี้แหละแม่น ห้องน้ำ
ห้องน้ำสองคูณสอง
โอ้สองคูณสอง
กว้างเลยนี่เนาะ
ห้องห้องอาบกับบ่หนึ่งบ่
บ่วันเดียวกัน
ห้องเดียว
โอ้
ห้อง
บ่เดียว
นำกัน
เดียวกัน
แต่เฮ็ดลงกวงเลยหั้นนะ
เลยเนาะ โอ้เฮ็ด
อืม
เปิดประตูเข้าไปเฮ็ดจึงปึงกว้างบักจางปางแล้วเนาะ
ถือว่าถือว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทั้งนี้แล้วนี่ถือว่า
<laughs>
สำเร็จได้ขึ้นได้บัดนี้เนาะขึ้นบ้านใหม่ได้บัดนี้เนาะ
ฮอดถ่าแต่เวลา
แน่ แม่น
ฮอดเดือน
ยังอยู่ได้ถ้าว่าเฮ็ดไอ้นี่แล้วนี่ยังเนาะ
หืม
เคย
น้องปลายังติดตากะโล
โอ้อันขันติดตากะโลบ่
โดย
แม่น
โอ
แต่ว่าเรื่องตากะโลนี่งบทันได้มาบ่ดอก
้
หนึ่ง
อื
โอ้
ม
หรือว่ายังบ่มีงบ หรือว่างบยังสิตามมาอยู่ ก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ
โดย
โอ
ต้องรอ้ฟังไปเรื่อย
พี่น้องเอ้ย แม่นเนาะถ้าว่างบยังบ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็จะ ด้วยความยินดีเนาะที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ้านน้องปลาเฮา อืม
ได้หวานยังไปหมดได้นะ กินแน่
หวานยังอยู่บ่บ่มีไผกินบ่
มัน
เอาไหมลุง
ๆบ่
แม่ลูกเอิ้นน่ะหยังวะ
ฮ่า บ่เป็นหยังกินมาแล้วถ้วยหนึงอิ่มเอเล่กินนี่นั่น
อิ่ม
อิ่มอะไร
เนาะ
เจ้าผู้เฮ็ดกินแล้วบ่
อืมเขากินพอดีแล้วเขาพอละ
กินแต่เฮ็ดเบิดเด้
<laughs>
ชิมก่อนหมู่เลยบ่
เพิ่นเสิร์ฟมักแตงแต่หม้อเพิ่นยังพันเห็ดน้ำมันทำ ข่อยตักกินมักแตงก่อนเลย
หมักแตงเฮาเฮาแบบต้มเลยบ่คือเฮ็ดนั่นแบบผ่านเลย
ต้มน้อยหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นมา
โอ
เพื่อให้น้ำมันผด้เลยจ้ะต้มน้ำมัน
โอ้ นี่ก็บ่เคยเห็นเฮ็ดจักเทื่อดอก
อืม อืมก็ก็บ่เคยเฮ็ดหวานแตงจักเทื่อ
โอ้
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ให้เจ้าเฮ็ดกะ
เอ้ยข่อยถอกเกลือมันทงหนึ่งแล้ว
อ้าวเกลือก็เอาใส่บ่ซะ
มีเกลือ
ให้น้อยหนึ่งพอมันนัว
อื
อืม
มีเกลือแน่มันจังบ่จางเนาะ
ม
หน่อย
ขูดกินคักกินแน่แท้เด้ โอ้แบบกินบ่ถิ่มบ่เสีย
ทางน้องปลาเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาโต ดินบล็อก
เพื่อนซานเพิ่นก็เริ่มเลย
ดินบล็อกก็มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
นอนนะ
ใช่
ทาง
ใช่น้องแอน้อยเด้น้องปลา
ในกับพี่น้องเอ้ยผู้ว้าปูนเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
เอิ้นเพิ่นมาลูก
เนาะ
ยังบ่ได้ให้รางวัลเพิ่นได้ห่ะ
กองเอเล่อยู่เออ
นี่น้อย
คักดีลีพี่น้องเอ้ยบาทนี้บ่ต้องเป็นห่วง ทางบ้านน้องปลาเฮาเนาะ
บุคาแล้วเอิ้น
อ่า
แล้ว
เนี่ยบ่ชื่อว่าเนี่ย
บ่ซื้อกับซื้อจริงอย่างนั้น
โอ้ชื่อเพิ่นชื่อเล่นเพิ่น
บัดนี้แหละ อ่า
เอิ้นเลย
มื้อเช้านี่เนาะเฮาได้รางวัลให้แต่ละคนแต่ละ น้องแต่ละคนบัดบ่พ้อน้องไอ้น้อยเพิ่นหั้นนะ
เมื่อเช้านี้เห็นบ่
แม่น
อ่า
เอออันนี้บ่จังเอิ้นเพิ่นมานะ
แม่นสิให้รางวัลเพิ่นแต่สิให้เพิ่นฮ้องเพลงเพิ่นสิฮ้องเป็นบ่น้องปลา
จักเลย
น้องเอน้อยเห็นบ่ เพิ่นเคยห้องอยู่บ่
เนาะชื่อเอน้อยเนาะ
เคยเหรอ
ชื่อเอน้อยนี่ห่วยชื่อลังห้องบ่ได้อีนี่
อืม
นี่น้อย
โอ้หากแต่ว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นเอน้อยก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยนักห้อง
นั่งลุก
นั่งลงลูก
ทางลาวดังผู้หนึงเด้ตะกี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เอ้าทักทายป้าลุงหน่อยลูกเอ้ย
แต่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเนาะ
สบายดีป้าลุงนะ
โดยอาสบายด
โอ้ยนั่งจับดีลูกนั่งจับดี
ี เจ้า
อยู่ถ่าได้แป๊บ
สบาย
อืม
หนึ่งเด้อ
โดย
โดยบ่เป็นหยังนะ
สิไปทางใดบ้านนี่
ขอไปบนน้ำดอก
อืม
โดยนั่งคุยกับน้องไอ้น้อยเพิ่นทะ
เอาคือหันข้างใช่ค่อยปิ้นหน้ามาบาทนี่เออ
ปิดหน้าลูก เอ อ
หันข้างใส่คือปิ้งปลาแท้
เจ้ามาแต่ไสลูก
มันจะ
บ่เช้านี่คือบ่เห็น
เจ้าไปใช้มื้อเจ้าไปใช้เช้านี่
เข้าบ้าน
เว้าดัง
เข้าบ้านบ่
เข้าบ้าน
ๆโอ้ไปหยังบ้านเข้าไปเฮ็ดหยัง
อ๋อ
เขาไปใส่โทรศัพท์
ฮะ
เขาไปใส่โทรศัพท์
เอาไปสากโทรศัพท์
เลย
เอาไปสากแบต
อื ม
ค่อยนำเข้าไปอยู่ในบ้านคือบ่เห็นเจ้า
เขาออกเลย
โอ้สั่นบ่ซะ
เจ้าเห็นข่อยอยู่บ่
อยู่
เจ้าคือบ่เอิ้นข่อยซะ นี่
เขา
<laughs>
เขาว่าบ่แม่นเจ้า
โอ
เอ้อ
เจ้าจำบ่ได้บ่บ่ปานจำบ่ได้ปานใดติ อืม
<laughs> จำบ่ได้
สวัสดีค่ะ
จำบ่ได้ปานใดแล้วเพิ่นใส่หมวกเนาะ
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
แล้ว
กินข้าวกับหยัง
มันกลายเป็นหนึ่ง
แล้วก็มี
กินข้าวกับหมี่
พอดีอันอยู่บ้าน
หืม
อยู่บ้านน้องเอา
เจ้ากินแต่หมี่ได้ไปนั่นน่ะ ต้มหมี่แล้วเอาข้าวจ้ำบ่
เลย
โอ้มันบ่มีแนวกินบ่
เลย
อืม บ่มีผู้ไปหาของอยู่ของกิน
เลย
ก็เลยไปหาอยู่ในห้าน
เลย
พ่อมีเลยมาต้มมากินกับข้าวบ่
เลย
โอ้จังซั่น ก็มีพี่น้องเอ้ยทางน้องเอน้อยเฮาก็ได้ อ่าเจ้า ดำให้ดำหน้าแล้วล่ะบ่
ยัง
ยังอยู่
เลย
อืมอันผู้ใหญ่ดอกดำเนาะเจ้าก็ดำเป็นอยู่บ่ ฮะ
ดำเมื่อยเหรอ
ดำแล้วเมื่อย
อยู่ให้ยาวเลย
อืมให้มันยาวมันใหญ่บ่
เลย
โอ้ อืม
อืม
กินขนมเบิดขนมแล้วก็กินนมบัดนี่
สิบ่ตัดบ่นี่เนาะ
ป้าเจริญอาหารกันนะ เป็นหวัด โอ้ยเห็นน้องไอ้น้อยกินขนมเป็นหวัดแต่บัดนี้
แล้วตัวเองก็กินก้อนหนึ่งหัวเราะ
ป้า ด กินขนมน้องปลาเป็นก้อนหนึงกินนี่พี่น้องเอ้ย เป็นหวัด ไปไปไปทางไม้ไปทางไม้ อืมมันอยากขนมเจ้าแล้วเจ้าผู้ประปานนั้น
เอามาปล่อยแล้วนะ
แนมอยู่เนาะ
อืม ไอ้น้อยนี่บ่ได้ไปดำนาบ่
บริวาร
มาดีน้ำเอื้อปลาบ่
มาดินผู้ชมดี
อืม
คิดว่าหาก็มาใกล้เจ้ามือนี่
แต่เก่าบ่ได้มาบ่
อยู่กุ้งไปนะกู
อืม
โอ้เจ้าเอาได้ว่า
อย่าสุว่าหัวเถอะอืมเองอะหาก็ไปเมื่อวานนี้
ไปนาว่ะ ป้ามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮากะมื้อเช้านี่บ่พ้อทางน้องไอ้น้อยเพิ่น กะมีอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย อ่าพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงเฮานี่แหละพี่น้องทางมุกดาหารผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ ค่าขนมน้องไอ้น้อยสิเอาอยู่บ่นี่ <laughs> เอาอยู่เพิ่นว่า เอาเอาจักไหว
มาหาไป
ไหว
มันมีแค่สองใบนึง
เจ้าหลายแท้ บ่หึ
นี่ชงใบก็เอา
มีเงินอยู่สองร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
เพราะว่าทาง
แต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
เพราะว่าทางน้องปลานี่ได้หับแล้วเนาะ
แม่นทั้งน้องปลาได้รับแล้วน้องปลาได้ใบเดียว น้องปลาได้ใบเดียวเลย
เลย
เออ เพิ่นบ่ได้ซ้ำเจ้าเนาะ
กูแจ้งพวกใบเดียวเท่าหลายกว่าเพิ่นอีก
เพิ่นได้ใบบ่เพิ่นได้ใบเดียวบ่ซ้ำเจ้าซ้ำเนาะเจ้าได้สองเนาะ
อยู่ในชื่อซ้ำเขาเป็นยังอยู่
ยังบ่
เลย
เออปันกันคนใบบ่ ฮะ ปันคนใบบ่เจ้าเอาใบหนึ่งเนาะ
<laughs>
เอ้าหัวยัง
บ่อยากฝันแน่เนาะเอน้อย
เอ อสงสัยเลยบ่อยากปันแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้อยเนาะเพิ่นก็ได้ให้ชาแก้วมามอบให้ทางน้องเอน้อยแต่ละคนได้เบิดกูคนได้ยังบ่เห็นน้องเอน้อยมื้อเช้านี่เอาลูก
แม่นเลย
เฮ็ดได้เอาเงิน
ผู้น้อยผู้น้อยก็เลยได้น้ำหลัง
เฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ก่อนสิเอาเงินนะผู้ใหญ่
มายัง
เห็นนั่นนี่ดอกมือขอบใจ
เฮ็ดได้ก็เสีย
ใจ
โดยอืม
หื่นแล้วนี่
ใบยังบ่ <laughs> เบิ่งดูใบยังเจ้าว่ะ
เคยเห็นอยู่บ่เงินนี่นะ
ใช่บ่ได้เป็นได้เจ้านี่
ตั้งแต่เกิดมานี่พ่อแม่เคยเอาเงินใบนี้ให้อยู่บ่ บ่เคย
เฮ็ดชื่อบ่เป็นน้องปลา
โอ้ชื่อบ่เป็นแต่แท้บาท
เอา
ล้น
นี่
มามา
บ่ทันหัวน้องปลาล้นบัดนี้
<laughs>
ก็สิเปลี่ยนอะไร
น้องปลาว่า
เออ
สาวพันกีบได้นี่
เปลี่ยน
ย่าแต่น้องปลาว่าเงินปลอมแท้ๆบาทนี่
โอ้ยเงินผมเงินจริง
เอ้า
เงินจริง
เงินจริงเจ้าคือบ่เคยได้ใช้จักเทื่อซะ
นอนดีเห็นแล้วบอก
อืม
สุมเอ้ยได้เงินกีบไม่ได้บ่ได้แม่นได้เงินนี่ได้เอ้ยได้ใบนะ
อืม <laughs> นั่น
เออ เอ้ยปลาบ่ได้ใบเดียว
อืม
เจ้าบ่ได้ซองบ่ใช่บ่เป็นใบยังว่ะ
เอา เอาใบนี้เอา เปลี่ยนไปเลยวัน
<laughs> อ่า
สิสิเอาไปสิเอาไปซื้อหยังอันนี้น่ะ ได้เงินนี่
จะเอาไปซื้อหยังแน่บัดนี้
ได้เงินได้สิไปซื้อหยังเนาะ
ซื้อบัตรเติมเงินไหม
กิน
ซื้อกิน
ซื้อ
ซื้อเป็นอยู่บ่ได้
เป็น
ซื้อกินน่ะซื้อหยัง
คันคันสมมุติว่าไปซื้อนี่เพิ่นไปซื้อนี่เพิ่นสิทอนเจ้าเท่าใดนี่ หึ
ห้าสิบ
เจ้าซื้อเท่าใดเพิ่นจะสิทอนเจ้าห้าสิบ
นะคะ
เนาะ
บ่ถือแต่แท้
ซื้อเจ้าห้าทอนห้าสิบ
บ่ถือ บ่ถือแต่แท้บาทนี่
ว้าโต
ซื้อสิบพันวันนี้ไหม
เจ้าสิไปซื้อหยัง บ่
ห้าสิบพัน
ซื้อสิบพันเขาทอนหาซี
บ่ เจ้าสิไปซื้อหยัง เพิ่นยังสิทอนเจ้านั่นน่ะ
ที่โครงไก่
ซื้อโครงไก่
ซื้อโครงไก่
เลย
โอ้
<laughs> ซื้อโครงไก่มาเฮ็ด
ซื้อโครงไก่มาเฮ็ดกิน อ้าซื้อแม่ซื้อพ่อแม่กินบ่
เลย
อ้าคือมันจะควมแท้บัดนี้ คิดว่าซื้อขนม บ่แม่นบ่ โอ้ซื้อโครงไก่
ซื้อขนมหมูอิ่ม
อ๋อ
โอ้ซื้อขนมมันมันเป็นของกินลิ้นบ่
มันบ่อิ่มแล้ววะ
มันบ่อิ่ม
มันบ่อิ่ม ซื้อโครงไก่แต่มาเฮ็ดกินกับข้าวเนาะ
เลย
จังอิ่มท้อง
พ่อแม่ก็ได้กินน้ำ
อ่า โอ้
<laughs>
ความคิดเด็กน้อยนี่ หากหากเฮ็ดได้ไปซื้อว่าเพิ่นทอนห้าสิบไปซื้อซะหา
ฝนสิตกตัวนี่
ไปน้องไอ้น้อยเอ้ย
แม่น
ถูกฟ้าฝนก็สิตกได้พี่น้องเอ้ย อ่ะขอบคุณนะผู้ใหญ่เพิ่นเป็นอยู่บ่ลูก
<sighs> เนาะ
ดูเป็น
หืม
ดูเป็น
บ่เป็น
ก็ขอบคุณเด้อสำหรับ
ยกมือ
ยกมือ
เอาใจ
บอ
เว้าดีๆลูก
เดี๋ยวสิบอก
คุณ
เออเว้าเว้านำไอ้ป่าดู
เลย
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ขอบคุณขอบคุณเด้อวันนี้เด้อ
อ่า
ขอบคุณเด้อ
ที่ฝากเงินมาให้ลูก
ที่ฝากเงินมาให้ลูก
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง
ช่วยเพื่อนสัตว์เพลงแห้ง
ทางด้านการเงินขอให้ร่ำรวย
และกันเงินในเราไม่รู้ไว้จ้าดู
เอ้ยสาธุเนาะว่าอ้าวลืมหมด
<laughs> ลืม
ตะกี้เป็นอยู่บ่ เออ เป็นอะไรลูกอะไรเงิน หึ
ดีใจอยู่บ่
เป็นอะไรดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อ๋อเจ้าเคยได้เงินแบบนี้อยู่บ่ อืม เออบ่ได้ดีใจอยู่แล้วหนึ่งผู้
มีแต่หัวมีแต่ยิ้ม
ยิ้มตลอด
เงินสิท้ารอบสองจะได้เงินจะไปซื้อหยัง
ที่บอก
คือบอก
บ่ เก็บไว้
บ่ จะมีโทรศัพท์อยู่จะได้เงินจะไปซื้อหยัง ระหว่างนักกินกับบัตรเติมเงิน
ไม่กิน
เอ
แนวกินเนอะยัง
เออ
อ
ว่าแนวกินอยู่พี่น้องเอ้ย
เก่งเก่งเก่ง
<laughs>
ซื้อแล้วกินมันจะอิ่มท้องอิ่มไส้เนาะลูกเนาะ
เลย
อืมนู่นนี่แต่เจ้าละเมื่อให้แม่จะเก็บไว้ให้เด้อ
เลย
เพราะว่าถ้าเจ้าถือไว้นี่มันสิเหี่ย
เลย
ย่างมื้อนี่ตามหลังรถลูกไป
บ่ละตามหลังเขาไปเก็บข่อยก็ว่าแล้วเอาเด้อพี่เด้อไปป้าเด้อ
อืม
เลยแล้วแม่ถูกทำว่าไม่เห็นเก็บเอา
บ่อ้าตะข่อยย่านมันบ่เหี่ยดอกสิกำไว้บัดนี้เนาะ ถือรับได้รับได้อยู่จักใบพี่ช่าง บ่จักพี่ช่าง
ไปบาท
ใบบาท
เลย
อื
บายบาย
อืม
มฮู้แต่ว่าใบบาทหั้งบ่จักใบหยัง อืมใบพันหรือว่าใบร้อย
เอาไปเลย
ใบร้อยฮะฮู้อยู่เฮ้ย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนก็สิตกเลยเนาะ
แม่นทางเราก็จะได้กลับได้บัดนี้เนาะอืม
อ่า แม่นฝนสิตกลันลัดทางแล้วบัดนี้นะ อืมเบิ่งคักแล้ว
เปียกแน่ๆบ่
แม่น <laughs> ท่านทางแม่ก็สิได้ขอโตวกลับเด้อเด้อบัดนี้เด้อ สิกลับปะทางลูกไอ้น้อยแล้วก็น้องลูกปลา โดยทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ โดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนำผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้สแก้วเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้สแก้วก็ได้ทำหน้าที่นี่ให้เบิดสุขุสุคนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงไปทางใดมาทางใดก็ขอให้รอดปลอดภัยเด้อเนาะเป็นโฮมโพมไส้ให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อโดยสาธุ อืมมันยังยิ้มตลอดนี่
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวสุกก็ได้ มา อัปเดตเรื่องราว ทางเฮือนทางซานของทางน้องลูกปลาเฮาคือว่า มื้ออื่น ทางสร้างเพิ่นก็สิได้มาคืบหน้าต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮ็ด เพื่อแหละพี่น้องเอ้ยทางเฮือนครัวแล้วก็ห้องน้ำ ก็สิได้คืบหน้าไปต่อ จนว่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่าวสุกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมและรับฟังทางช่องของบ่าวสุกก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวสุกก็ ก็พอประมาณนี้แหละ พี่น้องเอ้ยเนาะก็จะได้จบคลิปลงไปสักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี